ท่านผู้ชมครับ รุ้งกินน้ำที่สวนดรภูปลูกปัญญาสรรคบุรีชัยนาทคงจะบ่งบอกถึงเรื่องของฝนฟ้าอากาศที่ดี จะทำให้ผลิตผลต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็น มะนาวแคลิฟอร์เนีย มะม่วงนะครับตลอดจนมะพร้าวตะไคร้มะละกอ หรือแม้แต่ส้มโอส้มโอขาวแตงกวาขึ้นชื่อที่สุดของสรรคบุรีชัยนาทนะครับ เรากำลังจะพลิกที่แปลงนี้ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงปวงชนชาวไทยรัชกาลที่ เก้า สานต่อที่พ่อทำในรัชกาลที่ สิบ มาเสริมเติมเต็มให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับประชาชนคนไทย โดยเฉพาะเรื่องของเยาวชนนะครับ ที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเยาวชนคนต้นแบบของเราที่สรรคบุรีชัยนาทใช้เวลาประมาณ สองปีแล้วนะครับ ที่เรากำลังดำเนินการในการ ปักหมุดความคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบูรณาการ ศาสตร์ต่างๆนำมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการการลงแรงกายใจจิตสติปัญญา เพื่อจะทำให้ที่นาสวนผสมแปลงนี้เนี่ยให้เกิดผลสำเร็จมากที่สุดนะครับ เจนนะครับตอนนี้เองนะทำให้เราได้มีกำลังใจเมื่อเห็น ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ เพื่อตั้งหลักที่จะทำให้ประชาชนคนไทยตลอดจนเกษตรกรของไทยหรือชาวนาเนี่ยลืมตาอ้าปากในช่วงนี้ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงนะที่ฝนห่างไปพอสมควร แล้วก็เข้าสู่ฤดูฝนด้วยนะครับ แต่ความแห้งแล้งยังคงเกิดขึ้นเสมอนะครับ แต่โชคดีฮะที่ไร่นาสวนผสมแปลงนี้นี่มีน้ำค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับ เพื่อจะดำเนินการในการปักหมุดความคิดเพื่อให้ต้นไม้ต่างๆ ที่เราเพาะปลูกนั้นมีการเจริญเติบโตแล้วสามารถที่จะ ส่งผลผลิตให้ไวที่สุดนะครับ วันนี้ฮะเป็นอีกวันนึงฮะที่เรามาเติมเต็มความรู้มาประชุมปรึกษาหารือหารือต่างๆนะครับ แต่เราก็คงต้องรักษากฎกติกาทางสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ social distancing การรักษาระยะห่าง การรักษาสุขภาวะร่างกาย หรือการทำความสะอาดร่างกายตนเองนะครับ มือไม้ต่างๆนะครับ ตรงนี้ฮะต้องเคร่งครัดครับ เพราะว่านี่เป็นวิกฤตครั้งหนึ่งของโลกใบนี้นะครับ ที่โควิด สิบเก้า หรือโคโรนาเข้ามาเยือนมนุษยชาติเรา เราต้องป้องกันตนเองให้มากที่สุดนะครับ อย่างน้อยก็ไม่ไปรับเชื้อ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ไปแพร่เชื้อให้กับใครต่อใครนะครับ ตรงนี้ครับที่จำเป็นฮะที่เราจะต้องหาวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรามาอยู่ในท้องทุ่ง มาตากแดดลักษณะนี้นะครับเขาบอกว่าการที่เราอยู่กับ แดดบ้างเนี่ยนะครับจะเป็นวิตามินดี ซึ่งจะทำให้โควิด สิบเก้า นั้นสามารถ ไปจากตัวเรา แล้วทำให้เรานั้นมีความปลอดภัย วิตามินดีเนี่ยนะจะเป็นสารกระตุ้นทำให้เรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงผมจะพยายามเล่าเรื่องต่างๆ ให้ทุกท่านได้เกิดการรับทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารทรัพยากรมนุษย์ยุคใหม่ หรือการพัฒนามนุษย์ในยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขัน ให้ทันต่อเหตุการณ์ต่างๆ ในยุคนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณด้านนู้นนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วครับ